ไปต่อกันที่ข่าวของนักแสดงสาววาวาณิชานะคะต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยความเซ็กซี่ของเธอเป็นเหตุจริงๆค่ะหลังจากที่เธอนะคะได้โพสต์ภาพชุดว่ายน้ำอวดหุ่นเซ็กซี่นะคะก็เจอโรคจิตค่ะถึงขั้น Direct ไอ จี ส่งภาพอนาจารมาให้เธอดูเลยละค่ะ โดยสาววาวาณิชชานะคะก็เผยว่าล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะไปเที่ยวพักผ่อนที่ทะเลแล้วก็ได้แชะภาพใส่บิกินี่โชว์หุ่นแซ่บนะคะที่หวานใจแฟนหนุ่มชาวต่างชาติเนี่ยเป็นคนถ่ายให้ค่ะซึ่งเธอก็บอกว่าเวลาลงรูปแนวเซ็กซี่บ่อยๆก็จะโดนโรคจิตส่งข้อความแนวลามกรวมถึงส่งภาพอนาจารมาให้เธอดูค่ะแต่เจ้าตัวก็ตัดปัญหาใช้วิธีรับมือด้วยการบล็อกทันทีซึ่งก็เลือกที่จะไม่ตอบโต้กลับเลยนะคะส่วนเรื่องแต่งงานที่หลายคนถามนั้นเธอก็ plan เอาไว้ว่าอีกสักสองปีค่ะถึงจะสละโสดกับแฟนหนุ่มชาวต่างชาติพร้อมบอกอีกว่ายังไม่ได้คิดย้ายไปใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศนิวซีแลนด์กับแฟนหนุ่มแบบถาวรนะคะไปฟังเสียงวาวากันหน่อยค่ะ
มี direct message ส่งรูปอะไรแปลกๆมาอะไรเงี้ยก็ก็บล็อกแล้วก็ delete ไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ เยอะเยอะเหมือนกันค่ะ
แล้วใส่ชุดเจ้าสาว
อ๋อยังยังค่ะ น่าจะอีกสักสองสามปีค่ะ อืม
จริงๆพอมันใส่แล้วเห็นภาพตัวเองบ้างยังคะว่า
ก็ใส่แล้วก็รู้สึกว่าตอนงานจริงคงจัดเป็นธีมแบบ เอ่อ pool party แล้วก็ทุกคนใส่บิกินี่หมด จะได้ไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องใส่ชุดแบบใหญ่ ๆ อะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าถ้าเป็นตัวตนเราเองก็คงต้องเป็น chill เป็นแบบว่า อีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ